ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมนาย WHITEMASK แล้วนะครับหรือว่าแพนด้าตัวเดิมของทุกคนนั่นเองนะครับผมก็ อ่าต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะช่วงปีใหม่เนาะก็จะมีนู่นนี่นั่นเข้ามาบ้างนะครับแบบว่ายุ่งๆบ้างนะผมนะนะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Roblox ของเราอีกแล้วนะครับผมกับ map อีก map หนึ่งที่เป็น map Anime ที่ผมว่าน่าจะเป็น map ที่ อ่าโดนใจใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าอยากจะหาเกมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เกม AFK เล่น เกมเล่นสบายๆ ชิลๆ ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปเครียดอะไรมาก แค่นั่งฟาร์มไปวันๆ แล้วก็นั่งทำนั่นทำนี่ไปเรื่อยๆ นะครับผม ก็เกมที่ชื่อว่า Anime Story นะครับผม เป็นแนว Turn Based นะ ก็แนว Turn Based นี่ก็คือแนวแบบว่าผลัดกันตีนะครับ ซึ่งมันยังไม่มีโหมด พี วี พี นะครับ จะมีแค่แบบว่าโหมดผ่านด่านไปเรื่อยๆเฉยๆ โหมด raid โหมด challenge อะไรอย่างงี้เรื่อยๆนะครับ หรือโหมด Infinite นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยว จะมาแนะนำระบบก่อนแล้วกันนะ ก็ระบบตอนนี้นะครับผมก็จะมีอย่างที่เรารู้กันนะครับ map Anime อย่างนี้ turn-based อย่างนี้ต้องผ่านอะไรอย่างนี้ summon ครับ ไม่พ้น summon แน่นอนนะครับผมซึ่ง summon เนี่ยจะใช้ summon สิบเนี่ยจะใช้ สามพัน เพชรนะครับ แล้วเราก็สามารถกด auto sell ตรงนี้ได้นะ นี่ rare epic legendary นะครับผมแล้วก็มี view chance ตรงนี้ที่แบบว่ามีโอกาส drop ตัวอะไรอ่าออกตัวอะไรบ้างนะครับผมก็ตัว mythic ก็มีเยอะประมาณหนึ่งเลย ตัว secret มีตรงนี้ตามที่เห็นเลยนะครับ มี ห้า ตัวนะ ก็ก็ผมว่าทุกคนน่าจะดวงดีกว่าผมนะ ผมยังไม่ตัว secret สักตัวเลยนะครับผมก็ตามนั้นนะ ก็อันนี้เป็น summon นะครับผมออกมาตรงนี้ก็จะมีอีเวนต์ตามเทศกาลซึ่งตอนนี้จะมีอีเวนต์เอ่อคริสต์มาสอยู่นะครับผมซึ่งเราต้องไปฟาร์มไอ้ตรงเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยเยอะมากนะครับเล่นแบบว่าเยอะมากๆเลยนะครับก็เป็นแบบ AFK เนาะก็สู้ๆนะครับทุกท่าน แล้วก็ตรงนี้ครับผมจะเป็น coin shop นะซึ่ง อ่าเห็นเหรียญที่มันเยอะๆเนี่ยอย่าไปคิดมากนะครับอย่าไปคิดมากตอนแรกที่ผมเล่นนี่ก็คือผมก็คิดมากเหมือนกันนะเรื่องแบบว่าเฮ้ยทำไมมันใช้แบบว่า ไอ้นี่เยอะจังเงินเยอะจังนะครับไอ้เหรียญทองนี่เยอะจังแต่ว่าพอลองเล่นมาเรื่อยๆทุกๆอ่าได้มาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ก็สรุปได้ว่ามัน AFK ได้แบบชิวๆเลยนะครับสบายๆถ้าคุณมีตัวเล่นแล้วนะนะ โอเค แล้วเราก็มาทำการอะไรต่อดี โอเค ตรงนี้ก็จะมีอ่า leaderboard นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นตรงโหมดตรงแบบว่าอัปเกรดนะ โหมดอัปเกรดนะครับผม ซึ่งมี stat มีนิสัย มี craft ของ แล้วก็มี shiny transfer นะครับ แล้วก็มี ascent แล้วก็ evolution นะครับผม ซึ่งเราจะมาแนะนำกันแล้วกัน stat ตรงนี้นะครับ stat ตรงนี้คืออะไรนะครับ stat ตรงนี้ก็เหมือนเกมทั่วไปเลยนะครับของ Anime ที่เราเคยเล่นๆกันนะครับผมก็ คิว ห้าร้อยเนี่ยจะได้เป็น stat หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็มาสุ่มทีหนึ่ง ซึ่งผมกำลังหาให้ท่านบิวเนี่ยกลายเป็น เอส เอส หรือ เอส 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 อยู่นะครับ <laughs> ซึ่งหายากชิบหายเลยนะครับ แต่ว่าเล่นง่ายนะ ฟาร์มง่ายดีนะครับผม และเร็วด้วยนะครับ เดี๋ยวไปพาไปเล่นนะกัน โอเค stat ไปแล้ว อันนี้ trait ครับผม เป็นนิสัยนะ ก็เราสามารถกด index ตรงนี้เพื่อดูได้นะครับว่ามีนิสัยอะไรบ้าง ซึ่งนิสัยที่ที่ดีที่สุดคือ Monarch นะครับ ซึ่งเกมนี้จะเน้นที่อ่า damage เลือดแล้วก็ critical นะครับผมจะเน้นประมาณ สามสี่ อย่างนี้นะครับ ซึ่ง Monarch ก็จะบวก damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ บวก cri และบวก cri chance เนี่ย คือบวก cri chance เนี่ยยี่สิบห้า บวก cri damage เนี่ย อ่าเท่าไหร่นะห้าสิบนะครับ แล้วก็บวก health กับบวก damage เนี่ยอย่างละเจ็ดสิบห้าเลยนะครับผมก็ตามนี้นะ แล้วก็ตรง craft ตรงนี้นะครับ ตรง craft ตรงนี้ไม่ได้ craft ไปเพื่อ evo ตัวนะครับ เป็น craft เป็น relic ใส่ตัวละครนะครับ เวลาเรา craft ได้อะอย่างผมอยาก craft อันนี้เนาะ ผมต้องไปฟาร์มไอ้นี่สองร้อยอันนะครับ บวกกับใช้เงิน สิบ ล้านนะครับผม ซึ่งของนี้เอามาใส่อะไรได้นะครับสองนี้จะมาใส่กับตัวละครข้างๆนี้ได้ดี แล้วกดบวกตรงนี้นะครับ อย่างที่ตอนนี้ผมมีท่านบิวเนาะ ก็ผมจะใส่เป็น Flame Sword นะครับ Flame Sword เนี่ยจะบวก critical chance ก็คือโอกาส cri เนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งบวกกับไอ Monarch เนี่ยอีกก็บวก ยี่สิบ กลายเป็น ห้าสิบ เลยนะครับ แทบจะการันตี cri เลยก็ว่าได้นะครับผม แล้วก็บวกกับถ้ามันมีพวกอ่า unit เนี่ยมันจะมีพวกตัว support ด้วยนะครับ ตัว support นี่คือมันจะมีตัว heal ตัว buff แล้วก็ตัว debuff นะครับผม อะไรพวกนี้หรือว่าตัวช่วยเพื่อนเกิดอย่างโจโรโนที่มาที่ที่มาล่าสุดนะครับ ก็มันก็จะบอกว่าชุบเพื่อนตัวแรกที่ตายนะครับผมอะไรอย่างนี้นะ ก็ลองไปอ่านกันได้นะ แล้วก็เอาจริงผมยังไม่ค่อยแม่นเรื่องตัว unit ไอ้พวกนี้นะครับผมก็ไปศึกษากันเพิ่มนะครับ ก็จะมีช่องที่ทำอยู่ช่องหนึ่งที่เป็นคนไทยผมก็ไปดูพี่เข้ามาเหมือนกันนะ <laughs> ก็รู้สึกชอบดีนะครับ ก็ตามนั้นนะ แล้วก็นี่ครับ ก็ craft เนี่ยก็จะใช้ของตามนี้เลย ก็ดูตามได้เลยนะ คุณอยาก craft อะไรคุณแค่แบบว่าเอาเมาส์เล่นในมือถือก็ได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ก็จะบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวก cri chance สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ก็ลองดูไปนะครับว่าอยากได้ของอะไรนะ craft อะไรก็ได้นะครับ craft ไอ้พวกนี้กี่ชิ้นก็ได้นะครับ ในที่เรามีของมันไม่ได้จำกัดนะครับ ว่าเราต้องต้องตันแบบเออแค่แบบชิ้น สองชิ้นอะไรอย่างนี้นะครับเอ๊ะเดี๋ยวผมลองไปหนึ่งนะลองถอดกัน แล้วก็ relic เนาะ โอเค ไม่ตันนะครับ craft ได้เรื่อยๆเลยนะครับผม craft ได้เรื่อยๆเลย ถ้าคุณมีของมีอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สู้ๆนะ ก็อะไรว่าไปผมจะใส่ไว้ไว้อย่างนี้กันแล้วกันนะ แล้วก็ Shiny Transfer ครับ ก็ที่เรารู้กันจากซ้ายเนี่ยจะเป็นตัว Shiny ขวาจะเป็นตัวที่ไม่ Shiny นะครับผม ก็ตามนั้นนะ แล้วก็ใน Shiny Transfer เนี่ยมันบอกว่าจะลบตัวละครไอ้ที่เราไอ้นี่ออกไปนะครับ ที่เราเอาเอามาแลกตรงนี้นะครับผมก็ตามนั้นนะ แล้วก็ระบบต่อไปคือ Ascent ครับผม Ascent นี่จะเป็นระบบเพิ่มดาวของตัวละครนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าดาวตัวละครเนี่ยมีตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ดาวนะครับ ก็คือเปิดมาเราจะ summon ได้ก่อน หนึ่ง ดาว ก็คือตัวพวกเวล ห้าสิบ นะครับผม นี่อย่างนี้เลย หนึ่ง ดาวนะครับ แล้วก็อัพได้แค่เวล ห้าสิบ ด้านขวาบนตรงนี้นะครับที่เราเห็นนะ แต่ถ้าเราอัพไปถึงโอ้ยไปหนึ่งกดรีบกดไปไหน แต่ถ้าเราอัพไปถึง สอง ดาวนะครับ นี่จะมีข้างล่างบอกนะครับ tier หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็ tier ละ ห้าสิบ เวลเลยนะครับผมก็ tier สูงสุดจะเป็น tier ห้า ก็คือ ห้า ดาวนะครับ บวกอีกอ่าบวกเป็น สามร้อย เวลนะครับ จาก ห้าสิบ เป็น สามร้อย เวล ซึ่งในการทำให้กลายเป็น เวลสามร้อยก็คือห้าดาวเนี่ยเราต้องเปิดตัวละครตัวเดิมซ้ำทั้งหมดประมาณน่าจะสักเจ็ดตัวนะถ้าผมให้เดาเพราะว่า ตัวอะไรนะหนึ่งถึงสามดาวแรกอะครับหนึ่งถึงสามดาวอะจะใช้แค่ตัวเดียวอะอย่างผมกดลูฟี่มาผมจะใช้แค่ตัวนี้เนาะอันนี้จะเป็นอ้อลูฟี่ผมเป็นสองดาวเลยนี่หว่าก็สองจะเป็นสามก็จะใช้ตัวเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสี่กับห้าดาวจะใช้อย่างละสองตัวซึ่งบวกกันแล้วได้ประมาณเจ็ดตัวน่าจะเจ็ดตัวนะหรือนะครับหรือนะหรือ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 คุณจะมีสิ่งที่เรียกว่าอ่า Ascent Ticket นะครับตรงนี้นะนี่คุณสามารถซื้อได้ในนี้ในราคาร้อยล้านนะครับ Ascent Ticket Ascent Ticket เนี่ยจะสามารถกดมันจะเป็น item นะครับซื้อมาแล้วมันจะกด ในในนี้แหละกดปุ๊บมันจะให้เลือก unit ที่เป็นพวกหนึ่งถึงสี่ดาวนะครับอัพให้เป็นว่าเพิ่มไปอีกดาวหนึ่งอะไรเงี้ยก็คืออัพสี่เป็นห้าได้เลยอัพสามเป็นสี่ได้เลยอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ หาได้นะครับผมตามนั้นนะแล้วก็จะบวก damage อะไรพวกนี้ด้วยก็อย่างที่เห็นนะ หมื่นห้าพัน เลยนะครับผมก็แรงอยู่นะครับผมแล้วก็ต่อมาจะเป็นระบบ Evo ครับผมต้องบอกก่อนว่า ตัวละครใน map เนี้ยส่วนใหญ่จะ อ่า Evo ไม่ได้นะครับบางตัวก็จะ Evo ได้อย่างตัวในมันจะมีตัวใน raid เนาะแต่เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงแล้วกันนะครับผมก็ แล้วก็ในการ Evo เนี่ย มีอยู่สามตัวเนาะก็มีสองตัวนี้หาจากตู้ได้นะครับผมนี่เป็นเบียคุยะกับลูเคียนะครับแต่ว่าของ Evo เนี่ยต้องไปซื้อในดา raid นะครับผมไอ้นี่เหมือนกันแต่ไอ้นี่หาใน raid นะครับผมก็แล้วกดมานะครับก็จะมี requirement ตรงนี้นะก็จะบอกว่าเอ่ออยากได้ไอ้นี่แก่เงินล้านหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องมีสองพัน take down ด้วยนะครับก็แล้วก็การเขาเรียกว่านะการ Evo เนี่ยจะ reset เวลตัวละครเรากลับไปอยู่เวลหนึ่งนะครับผมกลับไปอยู่เวลหนึ่งด้วยก็สู้ๆนะก็ลองไปหาวิธีเล่นหาวิธีกันได้นะครับซึ่งผมยังหาวิธีแบบเก็บ take down ได้ไม่ไม่เร็วขนาดนั้นนะ <laughs> ก็ลองไปหาวิธีกันเองนะครับผมก็ผมก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีวิธีเดี๋ยวไว้ผมค่อยไปนั่งทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับโอเค ต่อไปก็มี tower ตรงนี้นะครับผมโอเคต่อไปเป็นโหมดการเล่นแล้วนะเป็นโหมดการเล่นแล้วนะครับเอ้ยยัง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 นี่มี index ให้ด้วยนะครับก็ใครมีตัว mythic อะไรก็มาเก็บได้ทีละสามร้อยเพชรนะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมก็มาเก็บเก็บกันได้นะครับ อ่ารู้สึกว่าจะนับตัว Evo ด้วยหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนับตัว Evo ด้วยหรือเปล่าแล้วก็มีเลเวลตรงนี้นะครับเวลตันเกมนี้เวลตันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเท่าที่ผมเห็นมาตลอดนะ ถ้าไม่ชัวร์ก็น่ามาดูใน leaderboard ได้ตรงนี้นะครับนี่ Player Level ก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากันหมดเลยนะครับผมนะตามนี้นะครับผม โอเคต่อมาเราจะไปเริ่มที่โหมด story ก่อนแล้วกันนะโหมด story เนี่ยจะเป็นคือผมชอบเกมนี้ตรงที่ว่าวิธีเล่นมันง่ายมากครับแค่แบบว่าคุณเข้าด่านไปนะครับผมเดินมานะครับคือมันจะมี tutorial สอนต้นเกมให้อยู่ก็คือ มันจะการันตี mythic ให้คุณเลยนะครับหนึ่งถึงสองตัวถ้าจำไม่ผิดก็คือ มันจะให้คุณสุ่มในตู้ทีหนึ่งใช่ไหมคุณก็จะได้ตัว mythic มาหนึ่งตัว แล้วมันก็จะสอนคุณเพิ่มดาวสอนอะไรอย่างงี้นะครับ ตอนต้นเกมเลยนะ ที่มันจะสอนให้ตอน tutorial ก็เล่นให้ครบนะครับ ก็จะได้ตัว mythic มาฟรีๆ ก็ขอให้ทุกคนได้อ่าท่านบิวแล้วกันนะบิวท่านบิวเป็นตัวที่พาผ่าน story ง่ายมากนะครับผมง่ายมากๆเลยนะ ก็ขอให้ทุกคนได้นะครับ ซึ่งผมก็ไปเล่นในรหัสหลักอะไรเงี้ยเอ้ยรหัสรองอะไรเงี้ยก็จะได้ตัวอื่น <laughs> ไม่ได้ท่านบิวเลยนะครับ แต่ว่ารหัสนี้ดันได้ท่านบิวมานะครับ เกมก็เป็นประมาณ turn-based ครับ แต่ว่าเอ่อก็นี่ครับผมเราต้องใช้ unit หนึ่งตัวก่อนใช่ไหมที่ผมบอกว่าแต่ว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาท่านบิวไปเล่นเนี่ยมันจะเล่นง่ายมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาตัวอื่นไปเล่นแล้วกันอ่าเอาตัวอะไรไปเล่นดีอ่ะไหนๆก็เดี๋ยวเราต้องเอาไปอีโวเบียคุยะเนาะ งั้นผมจะใช้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วเราก็กดมานะครับ ก็จะมีพอเข้าด่านมาเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความยากให้เลือกนะครับ มี normal hard nightmare ซึ่งเราก็เล่นให้ครบเลยนะครับ ให้เล่นให้ครบไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเก็บเคลียร์ achievement ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เราต้องเคลียร์ achievement เนี่ยก็คือต้องเล่นทั้ง สาม ระดับเนี่ย normal hard nightmare เนี่ย ก็คือต้องเล่นให้ครบทั้งด่านนะครับในการปลด achievement ซึ่งมันจะได้เพชรเยอะมากๆ ซึ่งผมเคลียร์หมดแล้วสบายๆนะครับผมมีอะไรนะ มีท่านบิวโมนาดสบายๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูแล้วกัน กด Nightmare ไปกด Battle ไปนะครับแล้วก็นี่จะขึ้นด่านประมาณนี้นะซึ่งตอนแรกมันจะมีเสียงเพลงด้วยแต่ว่าผมรู้สึกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรดีเออมันติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> ไม่ดีไม่ดีเท่าไหร่นี่ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็เบียคุยะน่าจะฟาร์มง่ายอยู่เพราะเห็นว่าตีตัวหลายตัวอยู่นะเมื่อกี้โอเค เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ออกก่อนแล้วกัน เอาตัวอื่นไปลองเล่นดีกว่าอ่ะเอาโซนกิรูไปเล่นแล้วกันนะครับ ซึ่ง นี่ครับก็เล่นเมื่อกี้เลยนะ อาจจะมองเร็ว <laughs> อาจจะเร็วไปนิดนึงนะ เพราะว่ามันตัวเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่ามันแทบจะการันตีเลยว่าเราต้องเริ่มก่อนเลยนะครับนี่เราก็ตีก่อนเลยนี่นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอเราตีฝั่งหนึ่งก็ตีตีฝั่งหนึ่งก็ตีอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็สลับสลับกันไปนะก็ เล่นประมาณนี้นะ ถ้าติดด่านไหนอยู่ก็แค่กลับมาฟาร์มด่านเดิมเพื่อเก็บเพชรเก็บนั่นเก็บนี่นะครับผมแล้วก็พอเราเล่นด่านหนึ่งเสร็จใช่ไหม มันจะไม่ได้แบบเราเล่นเป็นขั้นนะครับ normal hard nightmare ไม่ใช่นะ คุณเล่นอันไหนก่อนก็ได้นะครับ เอาเท่าที่คุณไหวเลยนะครับ แล้วก็พอเล่นด่านหนึ่งเสร็จก็จะปลดด่านสองตรงนี้นะครับ ด่านสองด่านสามด่านสี่ด่านห้าด่านหกอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะมีด่านตรงนี้นะครับ เป็นด่าน ถ้าเรียกว่าดีๆเรียกแบบเข้าใจง่ายหน่อยก็จะเป็นด่านบอสนะครับ เป็นด่านบอสของเรานะครับ เราก็เล่นอันนี้ครับเพื่อเพื่อปลด อ่าเอาเอาตามตรงเราเล่นด่านไหนก่อนก็ได้เว้ยเอาเอาตรงๆนะเพราะว่าในทุกด่านเนี่ยมันจะปลดไอ้ด่านแรกให้เราเสมอนะครับผมแต่ว่าพลังคุณไหวไหมก็อยู่ที่คุณนะว่าไหวหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่ เราก็จะมีนี่มันจะมีของ drop ด้วยนะครับในทุกๆด่านสุดท้ายของ story นะครับก็จะมีของ drop อันนี้ถ้าเป็นจำไม่ผิดน่าจะเอาไป evo เบจิต้าที่เป็น secret ที่อยู่ในตู้นะครับผมก็เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะ ตามนั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่อย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นตีหนึ่งทีแล้วก็อีกฝ่ายก็จะมาตีเรานะครับผมแล้วก็อีกฝ่ายก็ตีเราเหมือนกันนะครับผมนี่ตีประมาณนี้นะครับ นี่ตีไปนะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับนี่เรียนประมาณนี้เองนะครับ แล้วก็ถามว่ามี auto replay ไหมนี่มีนะครับ มี auto replay นะ แต่ว่าคุณต้องมากดที่ตั้งค่าตรงนี้ซ้ายบนตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะ กดมานะครับ ก็จะมีตรงนี้ให้เลือกนะ มี announce hide reload อันนี้ปิดแนะนำให้ปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตรงนี้นะ ถ้าถ้าคุณเปิดเนี่ยมันก็จะมีข้อความปุ๊บปุ๊บเด้ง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 อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าคุณปิดก็จะไม่มีนะครับผม ต่อมาจะเป็น summon animation ก็คือ skip นะครับ ให้ปิดนะครับ ไม่ได้เปิดนะ ให้ปิดนะครับ มันคือการเปิด summon animation ให้ปิดนะครับ ปิดปิดนะ ก็คือการ skip นั่นแหละ ก็คือปิด แล้วก็ auto replay ตรงนี้นะครับ auto replay ตรงนี้ก็จะ replay ทุกๆ ประมาณ เจ็ด วิ เท่าที่เราเห็นเมื่อกี้ แต่ถ้าคุณกดไอ้นี่ไปด้วยนะครับ fast auto replay เนี่ย คือมันฟรีนะ fast auto replay เนี่ย จะรีทุกๆ วิเดียวนะครับ คุณก็ไปเล่นได้เลยเต็มที่นะครับ แล้วก็จะมี disable visual effect ก็คือเราจะไม่เห็นการตีนะครับ อุ้ย อันนี้อะไร best gem farming for beginner อ๋อ โอเค มันมี tips ด้วยนะครับ ก็คุณสามารถปิดก็ได้หรือเปิดก็ได้นะ แต่ผมเปิดไว้เพราะว่าบางทีผมก็ไม่รู้ในบางเรื่องนะ ผมเล่นแค่เอ่อสิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากหรอก บางคนเล่นเป็นแบบว่าร้อยสองร้อยชั่วโมงเลยนะครับ ก็ตามนั้นนะ โอเค แล้วก็มีปิด อันนี้น่าจะเป็นเสียงเกม อันนี้เป็นเสียงเพลงนะครับ ซึ่งผมลองปิดเสียงเพลงแล้ว เพลงมันก็ <laughs> เรียกว่าอะไรดี มันก็ยังไม่หายนะ ผมก็เลยยังงงๆอยู่นะครับ โอเค ต่อมาเป็นการกด warp นะครับ นี่กดเอเตรงนี้ได้นะ นี่เออ มี item ตรงนี้ มี quest quest นะครับ quest นี่ผมแนะนำให้ทำ quest รายวัน การันตี mythic หนึ่งตัวแน่นอนนะครับ รายวันเลยนะครับ เนี่ย มันใช้ อ่า มันเก็บไอ้ mythic orb เนี่ย น่าจะเก็บได้สักร้อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าในการได้ mythic เนี่ย ถ้าคุณเก็บได้ร้อยหนึ่งคุณอ่าทุกๆห้าสิบ mythic orb คุณจะได้เนี่ยนี่ห้าสิบ mythic orb นะครับ ก็คือคุณจะได้หนึ่งตัว มีร้อยหนึ่งก็ได้สองตัวนะครับ แล้วก็มี Secret Orb ห้าสิบ ได้ Secret หนึ่งตัวแน่นอนนะครับ ก็สู้ๆนะ ได้ตัวซ้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็สู้ๆทุกคนนะ <laughs> นะ โอเค งั้นเรากลับไปไหนดี กลับไปล็อบบี้ก่อนแล้วกัน อันนี้โหมด story นะครับหมดไปแล้วนะ ต่อไปจะเป็นโหมด อ่า ตรงนี้แล้วกัน challenge นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาท่านบิวมาเล่นกันแล้วกัน challenge ตรงนี้จะมี Infinite ร่วมด้วยนะครับ ซึ่ง In อ่า Infinite ก่อนแล้วกัน Infinite เนี่ย เราต้องเคลียร์ story นั้นๆก่อนนะครับ เคลียร์ไปถึงด่านสุดท้ายก่อนนะ แล้วก็เราก็จะสามารถมาเลือกด่านได้นะครับ ซึ่ง Infinite เอาไว้ทำอะไร เอาไว้หาเมอร์ลินกับดีโลซะส่วนใหญ่ครับ เพราะว่าฟาร์มเพชรเนี่ยผมแนะนำฟาร์มใน story ดีกว่านะ อืม ยิ่งด่านสูงก็ยิ่งยากนะครับ ซึ่งที่เขาแนะนำให้ฟาร์มกันเนี่ยจะเป็นตรง Snow Village นะ เป็นด่าน Demon Slayer มั้งนะครับ นี่เป็นตัว Demon Slayer นะครับ ที่เขาเน้นฟาร์มรีโลกันนะครับผม อะไรพวกนี้ไป ต่อไปเป็น challenge ครับ challenge ก็จะเป็นแบบว่า เออ นี่ ก็จะมีแบบบอกนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วนะ เรามีตัวเก่งแล้วเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็จะมี Daily Challenge นะครับ reset ทุกๆวันกับ Normal Challenge ที่ reset ทุกๆ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ของประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมกดเล่นเลยแล้วกันนะ ลองดู เดี๋ยวผมเอาท่านบิวไปตัวเดียวเลย นี่ แล้วก็บึ้มนะเรียบร้อยท่านบิวท่านบิวโกงมากนะครับท่านบิวโกงมากจบภายในสี่วิเลยนะครับหรือว่าคุณจะเติมคูณสามก็ได้นะครับเกมอ่ะมีคูณสองให้ซึ่งมันจบเร็วมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีคูณสามด้วยก็จะเร็วไปอีกนะโอเคแล้วก็คุณอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะได้เพชรสามพันฟรีนะครับผมก็ตามนี้นะต่อไปครับเป็นโหมด raid นี่โหมดที่ยากประมาณหนึ่งเลยถ้าคุณไม่ได้มีตัวเพราะว่าโหมด raid เนี่ยเข้าไปในแต่ละด่านนะครับมันจะไม่ได้เป็นมอนตัวเล็กๆนะครับมันจะเป็นมอนบอสตัวเดียวให้คุณตีซึ่งท่านบิวไม่ค่อยเหมาะกับการตีบอสนะครับซึ่ง มันจะมีบางตัวที่เหมาะกับการตีบอสอย่างตัวนี้นะครับซงจินวูของเรานะครับผม Dark Assassin มันบอกว่าถ้า มีมอนเลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะฆ่ามอนตัวนั้นเลยทันทีนะครับก็คือตีมอนตัวนั้นให้ตายเลยทันทีนะแล้วก็เราสามารถเออแล้วก็เรื่องการอัพเลเวลตัวละครนะครับเราไม่สามารถลงด่านแล้วเพิ่มให้ตัวละครได้เราต้องเอาเงินทองของเรามานั่งอัพนะครับนี่อย่างตัวนี้แล้วกันเอ้ยตัวไหนดีวะ ตัวไหนผมเวลยังไม่เวลยังไม่ครบนี่อย่างลูฟี่นะครับเราก็จะสามารถกดอย่างนี้ได้นะดีกดเพิ่มเลเวลอย่างนี้ได้ซึ่งเดี๋ยวมันก็มีสอนใน tutorial นะครับก็ผมก็แค่มาบอกเพิ่มนิดนึงนะครับผมอะไรพวกนี้ไปนี่ ก็ถ้าใครถามว่าใช้เงินเท่าไหร่ในการอัพให้เวลตันจากหนึ่งเป็นสามร้อยเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดที่ลองลองกันมาน่าจะใช้สักสิบล้านนะครับสิบล้านเอ้ย ยี่สิบล้านต่อตัวสิบล้านเนี่ยได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ยี่สิบ ยี่สิบล้านจะได้สามร้อยเลยนะครับประมาณยี่สิบล้านหรือสามสิบล้านก็ไม่รู้จำไม่ได้แหละแต่ว่าเงินมันฟาร์มง่ายนะครับเงินฟาร์มง่ายฟาร์มง่ายไม่ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็อ๋อตรงนี้เป็นเป็นอีเวนต์ผมกดมาทำไมเนี่ยโอเค ก็ประมาณนี้นะแล้วก็อีกโหมดหนึ่งที่ก็ปล่อย AFK ได้ถ้าคุณอยากลองนะก็เป็นโหมด Tower ครับก็นี่ครับก็เป็นชั้นไปเรื่อยๆนะก็เล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเล่นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแล้วก็ปล่อย AFK ไปเรื่อยๆครับก็ได้ reroll ทุกๆน่าจะทุกๆห้าชั้นนะ ถ้าจะไม่ผิดได้ทุกๆห้าชั้นจะได้ทีละห้าซึ่งมันก็ถามว่าได้เยอะไหมก็ได้เยอะอยู่แต่ก็ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นผมแนะนำไปฟาร์มใน story ดีกว่านะครับไอ reroll เนี่ยฟาร์มใน Infinite เพชรกับเงินเนี่ยฟาร์มใน story ดีกว่านะครับผมก็ตามนี้นะเกมก็มีประมาณนี้ครับเกมก็ปล่อยได้เลยแล้วก็คุณไม่ต้องแบบว่า ไปห่วงว่าแบบคุณจะแบบว่าหลุดทุกๆยี่สิบนาทีหรือว่าสิบห้านาทีอะไรอย่างนี้นะครับก็เกมมีระบบที่เป็น auto rejoin ให้ก็คือทุกๆน่าจะทุกๆสิบห้าหรือยี่สิบนาทีจำไม่ได้แหละมันจะ rejoin ให้คุณไปอยู่ในที่เดิมเลยคุณ AFK ที่ไหนมันก็อยู่ที่นั่นนะครับก็ปล่อยไว้ที่นั่นเลยได้ได้นะแบบปล่อยยาวๆเลยก็ได้นะครับปล่อยไว้เดือนสองเดือนเลยก็ได้นะถ้าคุณอยากปล่อยไว้นะครับผมก็สู้ๆนะอ๋อแล้วก็ มีทิปอย่างหนึ่งเอ้ยไม่ได้ทิป มีอันนึงที่อยากบอกก็คือตรง summon ตรงนี้ครับถ้าคุณอยากได้ secret เก็บเพชรประมาณสามล้านนะครับผมก็คือจะการันตี secret หนึ่งตัวนะครับผมก็สู้ๆนะก็คลิปอีกประมาณนี้แหละครับไม่ได้มีอะไรแล้วแค่มาแนะนำ map ที่น่าจะ AFK ได้สบายๆอีก map หนึ่งที่คนน่าจะแบบว่าต้องการแบบสบายๆเล่นเรื่อยๆนะเพลินๆอ๋อแล้วก็อย่าลืมมารับของนี่ Christmas reward ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อ่าไม่ใช่คลิปตรงนี้นี่มันจะมีซ้ายบนข้างๆฟันเฟืองเลยนะครับก็จะมีกด นี่มาแล้วก็จะได้นู่นนี่นั่นนะก็ได้วันละหมื่นเพชรนะครับก็ เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่เยอะอยู่ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ฟาร์มได้เต็มที่เลยอ่ะก่อนไปแล้วกัน ผมจะทำการสุ่มอีกสักทีหนึ่งปั๊บไม่ได้เลยเลย <laughs> ผมเปิด auto sell ไว้นะ มันก็เลยไม่ขึ้นเลยเลยนะครับ มันไม่ขึ้นแต่เงิน โอเค ต่อไปผมจะกดในนี่แล้วกันนะ ใน trade นี่ผมจะให้เบียคุยะแล้วกันนะครับ ซึ่งหวังว่าจะได้โมนาดนะครับผมมากดเลยแล้วกันนะได้ยินเสียงคลิกผมนิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่ได้เปิด auto click โอ้ นี่ Ethereal มา ถือว่าดีไหม ก็ดีนะครับ ก็ดีแต่ว่าผมยังได้โมนาดอะดิ ลองลองดูลองดูร้อย reroll เราจะได้โมนาดหรือเปล่า ลอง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  เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เล่นมาแบบว่า โอ้โห ได้โมนาดมาสามสี่ตัวอย่างที่เห็นนะครับ มีโซนินวูอะไรอย่างงี้นะครับผม ท่านวิวนี่เหมาะกับโมนาดมากนะ ผมแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวลองสุ่มกัน อ่าถ้าเหลือสักห้าสิบแล้วได้ลุงเนี่ย ผมก็พอแล้ว เดี๋ยวไว้เอาเอาเอาไปฟาร์มคิวก่อน แล้วเดี๋ยวไว้ผมไปนั่งฟาร์มแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ติดหลาย map มาก ติดหลายเกมด้วยนะครับ ที่ต้องเล่นนะ เออ อุ้ย โอ้ได้ลุงไปสองครั้งแล้วไม่ได้อีกเลยว่ะ โอ้ย เกลือปะเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ มันการันตีโมนาดอยู่ที่หนึ่งหนึ่งพัน roll นะ ก็เรื่อยๆนะครับ นะ โอ้ยไม่ได้อะไรเลยได้เลย โอ้ยไม่ได้ โอ้ยไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เต็มที่เลย ก็ มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกท่านก็เกมนี้ก็เล่นสบายๆนะ อย่าไปเครียดอย่าไปอะไรมากนะครับ เกมมันออกแบบมาให้เล่นสนุกสนุกกันแล้ว อย่าไปจริงจังมากนะครับผมก็ถ้าผมแนะนำกับเกมนี้ได้ก็คือแนะนำให้ฟาร์มเยอะๆเลยนะครับ เยอะๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฟาร์ม quest รายวันด้วย quest quest รายวันกับ quest รายสัปดาห์ด้วยนะครับ มันเล่นง่ายดีนะครับ ไม่ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ ก็สู้ๆนะครับ ก็ปีใหม่แล้วก็ Happy New Year แล้วย้อนหลังด้วยนะครับ ผมไม่ได้มา Happy New Year กับทุกคนด้วยนะ <laughs> ก็ Happy New Year ย้อนหลังด้วยนะครับ ก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมไม่มีโรคไม่มีโรคไม่มีพิษภัยอะไรต่างๆเข้ามานะครับผมก็ไปแล้วครับคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะ ขอโทษด้วยนะครับ แต่อยากให้แต่อยากแนะนำให้แบบดีๆไงเออเราไม่ได้อยากแบบมาแบบว่าเออนั่งแบบนั่งซุยไปเรื่อยๆขนาดนั้นนะครับ ก็ไปแล้วมาซุยตอนท้ายครับผมก็ผมไปก่อนนะครับ see ya ครับเจอกันไลน์หน้าเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกคน see ya เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ